โอ้เห็ดกระท่อมทำใจเป็นเห็ดแรงมาเซฟขี้น้อยขี้เหล้าแกงผักละมาแกงใส่กันเดี๋ยวนี่ล้ำเหมือนลาบมันเหมือนหัวเก็บไปหลอบแล้วนี่เอ็มดอกยังงามเดี๋ยวแกง
สวัสดีครับ เอฟ ซี ไปได้ครับพอดีเจ้าของกระท่อมทำใจเปิดว่าเฮ็ดขอนเปิดออกขนาดนักโทรบอกไปหน่อยเก็บผักละไปแกงใส่กันนี่นี่ครับจัดไปโอ้พี่น้องครับดูกินกระจีนไม่ได้มาเก็บเปิ่นดูเท่ามัดดูเท่าเร็วขนาดดูโอ้พอเถอะดูนั่นก็ครับพี่น้อยตูบมันเนี่ยครับมันต้องมันเก็บเนาะไอ้ผักละนี่มันจะเร็วครับนะเนี่ยน่าดีเสียดายครับดูเป็นใบเท่าไปเห็นหมดละพากันกินกระจีนผักละเท่าไปเห็นหมดดูเสียดายก่อนดูครับดูโอ้วันนั้นยอสั่งอยู่ปัดตาไปสามสี่วันไม่ได้ครับดูวันนั้นกำลังจะอีจะอีนี่เมียเท่าหมดแล้วครับ เสียดายขนาดพอกบหญ้ากับยาวหันละโอ้จัดการละตัดงานแรงมาเสเรียบร้อยกันมีของตัดงานเรียบร้อยปุ๊บก็ต้องไปสวนลำไยเหรอใส่ปุ๋ยสั่งขี้ควายเป็นมาสองร้อยกระสอบนะครับเนาะต้องเอาไปใส่เก้าลำไยติดตอนไว้ก่อนครับเนาะดูเสียดายครับดูเท่าขนาดแล้วก็กลับมามาลื้อมาเพียวขี้หญ้าดูแผ่เร็วขนาดครับนี่พักหนองน้ำนี่ต้องเอาออกวันนั้นเป็นน้อยตัดสั้นเหลือสักซอกแนวดูไปปุ่นละเผลอพับเดี๋ยวเต็มซ่าเกิงซ่าครับเนี่ย ใส่ผักละกันเลยครับเด้อ เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวก็ต้องค่อยๆอันนี้เอาเนาะใช้เครื่องตัดหญ้ามันได้แล้วครับ สกบมันนักเนาะ ตันได้ก็มีกระกบเนาะ ตัดหญ้าตัดใส่หัวกบผม พอดีโจกดีอย่างมันบ่เสียหายนะครับเนาะเวลา ที่น้ำท่วมเราก่อนนะครับเนาะ เสียหายเฉพาะตีไอ้นั่นครับ ที่เป็นเอาลงเรื่องในนาเนาะครับเนาะ อยู่ในบ่อป่าปลอดภัยดีครับ อยู่นี่ก็เยอะครับนักขนาดเนาะ เห็นว่านะครับ ตัดหญ้าบ่ได้แล้วครับ เดี๋ยวตัดใส่หัวกบ ยันยันยัน ไอ้พวกที่อัน อันนี้ไปมันก็ได้หนีไปไหนไกลครับอยู่ตามกลางต้งกลางนานะครับ ตามคันเหมียงครับ เราบริเวณ ตรงเนี้ยเนาะครับเนาะ พี่น้อยซองพอไม่คืน ยักกิ้วใส่พี่น้อยอยู่ ยกไม้ยกมือใส่พี่น้อยอยู่นะครับเนาะ เยอะเย้ยพี่น้อย ออกไปเยอะครับแต่อยู่ในกลางตรงกลางนาเขาเนี่ย มันไปที่อื่นกับปล่อยมัน ปล่อยครับเป็นกบธรรมชาติพ่องนะครับเนาะ กบกาที่เขาเรียกนี่ก็เปลือกเปเตอแล้วครับ ไอ้พวกที่อัน อันนี้ไปมันก็ได้หนีไปไหนไกลครับอยู่ตามกลางตรงกลางนานะครับ ตามคันเหมียงครับ เราบริเวณ ตรงเนี้ยเนาะครับเนาะ พี่น้อยซองพอไม่คืน ยักกิ้วใส่พี่น้อยอยู่ ยกไม้ยกมือใส่พี่น้อยอยู่นะครับเนาะ เยอะเย้ยพี่น้อย ออกไปเยอะครับแต่อยู่ในกลางตรงกลางนาเขาเนี่ย มันไปที่อื่นกับปล่อยมัน ปล่อยครับเป็นกบธรรมชาติพ่องนะครับเนาะ กบกาที่เขาเรียกนี่ก็เปลือกเปเตอแล้วครับ อ่าเออเห็ด เห็ดขอนขาวครับดู โอ้แต่ออกว่า อันนี้มันเก็บไปแล้วนะครับแต่เก็บ เห็ดขอนขาวครับดู จะเอาเจื้อมันใส่แต่ปิดอ่ะ
เกี่ยวอะไรกัน
เจื้อใส่แล้วมันเหมือนก็ปีสองปี
มาถึง
ครับ
มาถึงปีเดียว
เห็ดขอนขาวเนาะเนี่ยกับน้องหม้อแกง
มีสูตรนะมีสูตรมีจะออกนะ
กะ <laughs> เนี่ยดูอ่อนๆนี่
เก็บไปรอบแล้วเนี่ย
เอออ่อนๆเลยดู แกงใส่แกงใส่ผักละปี่หน้อยกัน
ปี่หน้อยเป็นผักละ
เออลูกพี่เป็นเห็ดเนาะ
พอทำใจเป็นเห็ดแรงมาเสเป็นผักละแกงใส่กัน อย่าล้ำยังลาบล้ำล้ำนู่นนะ
ก็ป้ากันกินลาบมันผักละเท่ามัน <laughs> ผักละมาเท่ามันอ่ะ จะได้ผักละบ่ได้ไปยื้อเป็นใจบ่ได้แม่น
หอมเลย
โอ้ดูอีเลยกับเนาะ รุ่นครบนังตับเลยเนี่ยนะเน็ตขนาดดู โอ้อีบ่ อืม น่าบะเก็บมันจะเท่าเนาะ
เอา
แล้วก็จะเหนียวนะ <laughs> นี่มั้งถ้าบะเก็บมันจะเหนียว เอาเอารุ่นนี้ ตัดตีมเหียแกงมะเนาะ สุดยอดเลย อืม อันนี้ไว้แหมข้ามบ่ ฮะ ออกสองคอนสามคอนก็นี่ว่ะ เด้อ ไปสุดยอดเนาะ ไปแกงกัน ผักละแรงมาเส มาบวก มาบวกเห็ดอันเห็ดขอนขาวเจ้าของกระท่อมทำใจ ต้องออกนักไปนักบอดขอนเดียวครับนี่ สุดยอดเลยปาโตโต ออกไปออกบอด แกงใส่กันเนาะเขาใช้เห็ดหลายๆเนาะโอ้มันบางอ่อนรุ่นครบทั้งตับทั้งนั้นเนาะ อ่อนๆเลยครับนี่ ตัดติน ตัดตินหนึ่งเดียวอันใดที่มันเหนียวเหนียวหมับเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวหักไปนักบอด